โอ้โหดีเลย คุณมาเป็นง่ายว่าง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
เอ้ยไปแล้ว หัว
รับแอดนะครับ
แล้ว
รับแอด <laughs> จบ อะไรจบ สวัสดีครับ สาวมนสวัสดีค่ะ ถึงไหนแล้ว บายบายออกเกียว บ่ายวันไหนคะ
อืม
คุย <laughs> มันไม่ได้คุยกับเธอตั้งไหน ขอไปบ่รับเลย เอ้า มันบ่ขึ้นแหม ผอมลง <laughs> บ่ายปีหน้า <laughs> หรือว่ามักจบ จะได้เกี่ยวไหมเนาะข้าว ได้ค่ะได้ สวัสดีค่ะ
ยังยัง
เออ โอ้ โอ้ <laughs> เตะเหล็ก
นี่มันตอกโซ่พร้อมยากเลยเลยนี่
เดี๋ยวสิส่งข้อความไปจ้า ส่งมาเลยจ้า พี่จึงรู้นะว่าผู้ใด
เที่ยงแล้ว เป่ากันแล้ว
เสี่ยโดมไปไหน เสี่ยโดมทำอยู่นู่น
นั่งสอบไม่นานพอเนาะ ยีบไปเลย เขานั่งอยู่เนี่ยเป็นใจเลยบิดเลย
ได้เลย
ไปหน่อยๆนี่สิ
นิดหน่อยเลย
นี่วะ
เอ้ยถึงเชื่องเลยเหรอ
ผมว่าน้ำพาดอันนี้
รถเกี่ยวกับอะไรข้อแตกต่าง คืออะไรวะ <laughs>
เส้นหนึ่งคอยเอาไปนั่งคอยเอากลับคอยเอาขึ้นรถคอยจำได้
เขาเอาไปเฮ็ดอันนี้แล้ว แนวออยไฟ
เห็นริ้วหรือวะเห็นริ้วบ้านขึ้นมา
<laughs>
เออมันขาดอยู่นี่แหละ
สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
เชื่องแล้ว
ซอปอมคือขาวแถววะ
เดี๋ยวจะไปหาเห็นมา
เอฟ ซี ศรีสะเกษครับ
เบิ่งหม้อมาเนาะ
เบิ่งหม้อ
อ๋ออันใช้
ไอ้หน่อยคู่กันเลยบ้านนี้
เออมันคู่กัน
แต่เอามาจากร้านสร้างเลย
เอามาเอาขึ้นรถอยู่จำได้กับมันขึ้นไปก็จะลงมาเอ การรถว่างอยู่ละ
เอาละซ้ายเสีย ซ้ายหายซ้ายหาย
ไข่ก็ไม่ ก็ไม่คนดู
โอ้ ทำเรียก
อ๋อทำไมกล้องมัวเดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
มัวค่ะก็เก่าอีกบัดที่นี่
โอ้ยของหมอ
มา คันใหม่อยู่ไหนนี่ค่ะคันใหม่อยู่นี่ เพชรเจริญการช่าง
ใจคนละข้าง
แล้วอะไรผมทำไป ร่วมทำบุญซื้อน้ำมันไฮดรอลิกให้สัปเหร่อ
ร่วมทำบุญมา
ชื่อว่าเราทำเองว่า
เจอไหม จะมันเสีย เดี๋ยวอันนั้นเสียอันนี้เสีย จะเอียง
ผมมีคนเอาไปไว้มันทำไมหรอก ก็คือ
ครับ
ครับ
ว่าไปหาของมาไอ้บอลแม่นบ่
แมน
ของมาให้งาน
ว่านไปปลาไปดง
ไปขาดของอีหรอก
จะไปไปขาของอีนางไง
ว่าไปหาของเลย
นางไงตรงบวก
ดูดีมันนายเลยดินเลย
นางไงตรงบวก
นั่นได้
เดี๋ยวเงียบเป็นเงียบ
อ้าวเราวงไปเลย
ก็ถือว่า
เราวงเลย
พี่อยู่จังหวัดไหนครับ อยู่บุรีรัมย์ค่ะ ผมว่าแต่สปซื้อรถเกี่ยวใหม่
รวมที่พอเลย
ปิดยัง
แก้ว
ดูปูปลาเราบอกท่านอาจารย์ ดูเอียง
เฮ้ยไปไหนมา
คือโทษถามเขาล่ะ เขาเห็นบอ อันนี้นั่งได้ไหมเนี่ย โอ้พอดีเลยวะ รถสัปเหร่อคันไหนครับคันนี้นี่แหละค่ะ ดูคลิปเสียโดมบอกสปซื้อคันใหม่ <laughs> ตะดมขี้ตั๋ว ถึกเสียโดมต้มแล้วเจ้า สวัสดีสาวโมสปครับ สวัสดีค่ะ จะติดต่อรถเกี่ยวสัปเหร่อรับงานบอ เขตละหันทรายสสปเอามันไปใส่แล้ว เอฟ ซี ถามว่ารับงานไหม อยู่ละหันทราย
ครับจังไรไล่หนึ่งบ่
กี่ไร่คะกี่ไร่
ไล่หนึ่งกับไป
<laughs> เชื่อไม่ได้สิเสียดม ฝ่าฝ่าเฮ็ดพันไรเขาว่ะ
อะไรนึง
อ๋อไม่ใช่คนละคน
โอ้กูเซ็งให้ขายให้เราหรือกูไม่เห็น
เสียดมหล่อไหมครับ อันนี้ต้องไปถามสอรอนะคะ ว่าเสียดมหล่อไหม เขาอยากเห็นหน้าเสียดมเสียดมหล่อไหม เซ็ตผมดีๆก่อนสิ ทำผมดีๆก่อน
ไม่มีเวียกเลย จ้างเมืองนาจ้างเมืองนา
ว่าง ว่าง ห้าสิบบาทนะค่านั้นนะ
ก็ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวมันอะไรสดอะไร ไหว้สวย
เขาบอกว่ายังไม่ตายเลยหลอกกันซะได้เสียดม
ๆมันสวยแล้วคนตายเลย
จะติดต่อโอ๊ย จะติดต่อรถ เกี่ยวมาเกี่ยวทางม่วงสามสิบไร่ได้บ่ครับ อะไรคือทางม่วง มันคือที่ไหนเหรอ
ม่วงสามสิบ บ้านม่วงสามสิบ
ใช่ ทางม่วงสามสิบนะคือที่ไหน
อุบลราชธานีน้ำดีบัวบาน ถูกจักบอ
บอ อุบลครับ อ๋อ อยู่อุบล
ม่วงสามสิบ บ้านเมียเก่าตอนนั้นจำได้อยู่ ว่าแม่นบ้านอยู่ทางทางเจ้าเลยบ่
เห็นไหมอะไรอยู่ในมือค่ะ
ไปหามันไปหามันที่มัน
โอ้ยเนาะเฮ็ดแต่มันเลี้ยวเนาะ
เดี๋ยวมึงไปหาไปหา
จะไปหาอยู่ใส่แล้ว เอาไปว่างไปใส่เอา
มันก็คือได้ไปอัดใหม่
อัดมาอีกแล้ว โอ้ย
อืม
ฝุ่นเมียมาเมื่อเกา เอา
คิดถึงมันเป็นเรื่องกันเลยวะ
มาละจ้า นั่น คนเบิงข่อยเสียหมดเลย
โอ้ไปหายาเลย
ห่วย
แม่พวกมันอย่างนี้เอฟซีกูหายเลย
เหลือ เหลือยี่สิบแปดคนเลยดิ
การใช้การที่หาเลย
บ้าสามร้อยกว่าแล้วเหรอค่ะนี่ เอามันจิเที่ยงเหรอเด้ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว แปดสิบกว่าแล้ว
ข้ามไปนะ
ทำอะไรอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจะเป็นลม
ใกล้จะได้ไปเกี่ยวแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเรายังไม่ได้ไปไหนเลย
ได้วะ
เจอไหมสาย
เพราะหนาที่เยอะยังเขาว่าหนาที่เยอะ รอจะปวดรถอยู่
ใช่ไหม
มีแต่ของเสียเนาะจังแมน รอชมครับ ดูใกล้ๆหน่อย แป๊บหนึ่งนะคะ กินน้ำอยู่ ไป นี่ เห็นยังหัวหน้า
เด่นเฮียนหน่อยจ้ะ
เอาเฮียนน้อยเขาเล่นแนวนี้เหรอ
อืม
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าเฮียนน้อยเขาเล่นกันแบบนี้ เหม็นควันอันนี้แห้งปะ เมื่อไหน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะใส่รูปดาว รถสปทำสีเพิ่มอีกไหม ทำค่ะ นู่นสีซื้อมาแล้ว นี่สีสี นี่สีเรา ตามกระปุกใหญ่กับอีกกระป๋องน้อย เอามันก็บูเป็นสีสีข่อย คือเป็นมั่วๆแหม่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวซีเช็ดกล่องให้ มันเป็นน้ำกล่องหรือว่ามันเป็นน้ำหยัง หายได้ยังคะ
ว่าตัดเองได้ปะ
มันเป็นที่จอน แปด
<laughs> ทางขึ้นอยู่ตรงไหน นั่นน่ะสิ สป ทางขึ้นรถอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
ไม่มี <laughs> รถนี้ไม่มีทางขึ้น เออว่ะอีหลีกล่องมันก็เป็นมั่วๆว่ะ
มึงบ่เสร็จเด้
เช็ดแล้วเช็ดหลายรอบแล้ว มันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเดินไปเมื่อกี้แล้วมันเป็นควันนะ บอดมันเป็นน้ำแสง
คงลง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 
ตอนนี้เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
กำลังยี่สิบ
<laughs> ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เต็มหนึ่งพันนะ
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
สอบเกิดว่าอะไรจะสร้างมันเมียอยู่ไอ้เมียอยู่สิไป
ย้อนแสง แมนคือซีแมนล่ะ อ้าว ผู้ใดโทรมาอีกเนาะ
รับ
ถามสปหิวข้าวยังสปหิวข้าวยัง ยังสปยังไม่หิว สู้ๆครับ ขอบคุณค่ะ รถสปทำรถเกี่ยวได้สุขภาพ สปทำรถเกี่ยวได้สุขภาพ เป็นยังอ่ะ มันจอยลงเหรอ มาเกี่ยวที่บ้านให้ด้วยเด้อ น้ำเพียงเอวเขาว่า <laughs> รถไฟสิบจมติถามสปเมื่อไหร่จะแต่งงาน คุณผู้ชายคะ
แต่ แต่งกับใครครับ
มัน
ให้แต่งกับใครครับ มันยังไม่เลิกลวงเลย
ฟอฟ้าวเด้อ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไปหลอดตาราง
ข้าวสุกแล้วจากเค
นี่ลงล่างใส่ใส่นี่ลงพูดใส่สอดเลย
เอฟซีศรีสะเกษ
สอดนี่ลง
โคราช เอฟ ซี ครับขอบคุณค่ะ
แก๊สแท่งเล็กเลย แก๊สแสงเล็กจริง
เห็นบอกส่ง เรื่อยๆเรื่อยๆ
เอา
อย่างกูมาไม่ได้เห็ดไหม
ก็อย่ามาดูหลายที่
<laughs> เดี๋ยวจะมาดูนะ
ถ้าเขามาถามนี่อย่ามาดู ครับเห็นแล้วครับพวก
<laughs>
ใส่เราดีข่อยบ้านเห็นเนี่ยปวดหัวอยู่
รถ เกี่ยวสำเร็จแต่งเลยครับเบิร์ดค่ะว่ามีเงินแต่งแล้ว
แต่ที่หาเงินไปใส่ดีแม่เฒ่ายังพันมีอยู่ เอฟ ซี เลย
เกี่ยวเกี่ยวกันแต่ง
<laughs> ค่าดองไปน้ำรถเกี่ยวเบิร์ดแล้วแมน
นี่ไง พี่นิดของเธอคนเดิม
อีหลีเด ถ้ามันไม่ซื้อรถเกี่ยวไม่ทำรถเกี่ยวไม่ต้องซ่อมรถเกี่ยวนี่ได้แล้วค่าดอง
ค่าดอง
แถมมาเป็นอันนี้แม่เฮาอีกนะ
ธรรมดา
แม้แต่ว่าขาด
คือต่อยอดเนาะ
ต่อยอดมันสั้น เอามาต่อยอด
เขาต้องจะมีเงินไปแตรงบอก แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ฮกอึ้งตึ้งเลย
เวลานั้นรถเขาลงจนก็ไปว่ารถเขาหก บัตรรถเจ้าของนะ
หกสาย
ตีรถของเนี่ยโอ้ย ไม่กล้าตีรถ
<laughs>
เออหกคือดง
เอาไปก็เอาเรือเพิ่นว่ามันสิเอารถ
บ่เบิ่งรถเจ้าของ
รถเรา ซ่อมได้ทุกจุด แก๊สตัด
สปบอกว่าค่าดองน้องตึมมาสั้น
พาดอกน้องแพงจนแต่งอายสิบ่ ขอลองได้พอคิดใหม่ให้มันแน่แนว เงินน้องแสงน้อง คนหู แท้ เงินตามแล้วลูกตัวให้บ้านคนเดียว พบถึงถึงทาง
เราต้องมาถ่ายทางนี้
คนละเธอ
มันถึงจะไม่มัวน่ะเห็นไหม
พักเราเป็นราคา
มัน ก็ได้หักหา
ฮะ
หามาต้นกัน
มันหักมองไหนเท่าหรือวัน หักตัวนี้บ่ เนี่ย
เห็นหัวเสื่อม
มันต้องกับสามเหลี่ยมจับอย่างนี้ มันก็จับนี่
จับเฮียงมัน
<laughs>
พวกเราว่าเออเปลี่ยนสายพาน
ได้ยัง
เนาะไม่เอาสั่นกว่านี้คนเราสายพานมันมันย้อนโพด
อันนี้นะ
คนเราเปลี่ยนไหม
ไม่ เอาเก้าสิบสี่บ่
อันนี้หลังมันส้นกัน
อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ตัวนี้
มันที่ตึง
เดี๋ยว
ที่แหละ
บอเดี๋ยวไปล่างเอา
อีกแล้ว
ไปเปลี่ยนอีกแล้ว
แล้วไม่มีรถกูจะออกเลยนี่
ฮะ
รถกูจะออกเลย
ออกไปไหนใช้น้ำมันพันได้อยู่เราไปตลาดกัน
อยู่ใส่ใส่น้ำมัน
ใช้ลิตรกับว่าเห็น
ขาดจักอย่าง
ขาดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวกูรถเกี่ยวบุหรี่ออกเลย
ค่าดองหาหมื่นคือเสียดมแต่งซอล่อเด้อ
อันนี้ถ้าเอารถคันนี้แต่งย่อมาหมด ถือว่าดูถูกเลยเนาะ
เอาไปทำอะไรเนี่ย
ถือว่าดูถูกเขาเลยนี่ถ้าเอารถนี้
นี่ไง เอารถเกี่ยวไปเป็นค่าดองแทน เป็นเจ้าเจ้าเสียเอาบ่ล่ะนี่
ว่าแค่แต่ตัวเดียวเนาะไม่จะดิ้น
อะไร ที่ซื้อยังแน่จดไปเลย บัดไปหอดซื้อมากลับมาลืมมันนั่นลืมมันนี่อีกอยู่
เรื่องว่าเพิ่งถ่ายคลิปอยู่ก้าวชีดินกอกสายสายเดี๋ยวนี้ ทิมตัวทีมอะไรทั้งหลาย
จะเอาให้เสร็จเหรอ ดีครับ เพิ่งมาสวัสดีค่ะ นี่ออกก่อนเหม็นอันนี้ เหม็นควัน เดี๋ยวเรามานั่งจมคนเดียวก่อน เราปอคิดหนักแล้ว <laughs> อันซ้ายอันนี้เพิ่นเสีย สวัสดีครับ สาวมดครับผม สวัสดีค่ะ
อะไรคืออะไร
สวัสดี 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 กินขนมด้วยกันไหมคะ
คือแก
<laughs>
ไปไปไปที่
ปลาดาวไม่มายามหมอมาแล้วค่ะ มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
แล้วยังไงวะ
อ้าวเฮ็ดจังไดมันจะสิแห้งกับบัดที่นี้อีพอ
ตอนนี้
ทำไมแกเอาขี้ดินไปใส่เหรอ แล้วมาใส่เฮ็ดหยัง มันติดนั่นมันติด เอาไปตากแดดไปป่ะ สปทำรถเกี่ยวน้ำหนักรถเปล่า ดีครับ บ้านหนูจังหวัดไหนครับผม อยู่บุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีครับสปสวัสดีค่ะ ถ้าเอาเสียดมบอกได้รับงาน ถ้าเอาคันเสียดมบอกได้รับงานแล้วสป แก้ตรงไหนครับ น้องมดอยู่ศรีสะเกษเรียนอยู่โรงเรียนอะไร อ๋อ มดไม่ได้เรียนอยู่ศรีสะเกษค่ะมดเรียนอยู่สิงห์บุรี มดเกิดที่ศรีสะเกษแต่ว่าไปโตอยู่สิงห์บุรีนะคะ ไปอยู่สิงห์บุรีบ้านพ่อเพิ่งจะกลับมา เพิ่งจะกลับมาได้ปีสองปีนี่แหละค่ะ ดีครับเจมดสู้ๆครับท่านสปสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดีครับเจมดสวัสดีค่ะ รถสปมีงานเกี่ยวข้าววันไหนครับ วันเสาร์ค่ะ สาวมดเกิดที่จังหวัดสองหัวคืออะไรสองหัว
ไปครับ
เกี่ยวแล้วเหนียว
อะไรคือจังหวัดสองหัวอะไรจะเล่นอะไรเนี่ย ทันวะครับ ทันค่ะ นึกว่าซื้อคันใหม่แล้วซะอีก ไปถ่ายใกล้ๆได้ จัดไป
ไฟใหม่ยังคือเขียวเขียวเศร้าไฟใหม่ยังคือเขียวเขียวเศร้า ขอบคุณยาม
เสาร์นี้หรือเสาร์หน้าครับ เสาร์นี้ค่ะ
มาอื่นนี่แหละครับ
วันนี้วันอะไรปะ เพื่อ เอ้า ที่มาเก็บขึ้นเตะไปเตะมาอยู่
โลกน้องที่กู
เอามือนี้วันศุกร์เหรอ
บ้านสอง สอง
ศีรษะหัวเกะหัวอ๋อ วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้ก็เกี่ยวแล้วสิครับค่ะพรุ่งนี้เกี่ยวเกี่ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้เกี่ยว คนกดไลค์ถึงสองร้อยห้าสิบสปสตาร์ทรถให้ฟังหน่อยครับ สตาร์ทไม่ได้นะคะสายน้ำมัน <laughs> สายน้ำมันยังมาไม่ครบค่ะ น่าจะเป็นตอนเย็นๆนะคะเพราะว่าจะไปตลาดแล้วก็จะไปซื้อสายน้ำมัน แล้วก็ซื้อสายไฮดรอลิกใหม่นะคะเสียค่ะสายไฮดรอลิกเสีย แขวนไว้เมื่อวานนี้เช้ามาหายเลย สปไปใส่ครับ นี่ สปดักออก สปจะเอาคันไหนครับคันนี้แหละค่ะ ถ้าดูหน้าน้องมดเนี่ย ทำไมคะ เดี๋ยวเด้อ สู้ๆครับเจมดขอบคุณค่ะ นี่ แดดมาส่องหน้าใหญ่ไหม หน้าใหญ่เลย <laughs> ให้ดูแล้วค่ะให้ดูแป๊บเดียว <laughs> งามแท้ขอบคุณค่ะ ได้ยังกินเที่ยงเนาะครับ ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง โอ้ยถ้าหนูก็เล่นยังกันเนาะ
เดี๋ยวมันเด้ง
เราก็ต่อนะ
เลย
หยิบเลย เอาอีกมั้ย อีกมั้ยอีกมั้ยแค่หนึ่งมั้ย
โอ้ยยังไง
เดือดเลย
แอบอะ ขนาดว่ายังไม่ได้แต่ง
<laughs>
พูดอะไร เขาอันโมตุ้มโมหูทำยังไง ทำยังไง
ที่ไหน
เดี๋ยว สองอันบ่ เอาเลยสองอัน เอาปั๊ม
เดี๋ยว
เนี่ยไปแล้ว โอ้สายยังตกเลยนะ
ตอนนี้นมเราอยู่ที่
ลงจากปอน ที่ปอน
เขาวุ้นมาหน่อย
เอาไปนี่ที่กลับบ้านหนูหนูซื้อน่ะ
เดี๋ยวถือไป ถือสองอัน เดี๋ยวนี่ขึ้น เอา ตายแล้ว แม่นบ่ตัวนี้ออกวะน่ะ
แกง
ไม่ออก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป้า
ออกเอาอยู่ออกซองตัวแหละ
ออกอยู่
แค่หัว
ยังไม่คืนนะครับยังไม่คืน ยังไม่ถึงมือเดียวนะครับ
ขอซักผ้าหน่อยครับ
อันตา
บอกสปไม่ต้องใช้หนี้พ่อสาวมดหรอกสาวมดจะได้ไม่พูดเรื่อง
ตามนิมนต์ข้าเอี่ยวนะครับ เรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญ
นี้อีกสปทำถูกแล้วครับ
ไม่ได้ทำบุญหานะครับ
อ้าว คนเราเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้แล้วไม่ใช้
หูอะไรอ่ะ
ให้ผมไม่ทำอะไรหรอกข้างหลังข้างหลัง
นี่ไงข้างหน้า
ข้างหลังมาบังนี่นี่นี่
เดี๋ยว
หนี้ก็ส่วนนี้ คนที่มีความคิดแบบนี้นี่คือเขาต้องคิดอะไรอยู่คะ หรือว่าเวลาคุณเป็นหนี้ใครแล้วคุณไม่ใช้หรอ
แจ็คตื่นนอนนะ
สวัสดีจะเพลงไหม
อันนี้เอา เอาหูไปฟังดีกว่า
มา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 ยืนมายืน ยืนใกล้ๆ ยืนใกล้ๆมึง
เราเนี่ยลองขึ้นหน่อย
ไอ้บอกทำไมยื
ผมไม่ติดหรอก
เอ้ยคนมันเป็นชั่วโมงของเราคน
ผมเวลาผมว่า